สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผู้ใดหรือว่าสบายดี
ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานกันแล้วนะครับ
ก็
โอ้ย
เอ้า
โอ้หมาเห่าแล้วทุกคน หมาเอาแล้ว นี่คุณแม่มาแล้วนะครับ หลังจากไปหาหน่อไม้มา
ครับใจเย็น
ต้องใจ
ลายมือแม่
อืมออกแดดไม่ค่อยได้ทุกคนมันร้อน แบบไหน
แม่เข้าร่มตรงนู้นก่อนแม่
มานั่งอยู่นี่ก็ได้เด้อโอ้ทางโน้นก็แพะเยอะมากเลย
โอ้
โอ้
หมดเลย
แพะแพะเยอะจังเลยฝั่งโน้นน่ะแพะแพะเพียบเลย
เอารถบัง
โอ้แม่
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ดูพากันตื่นเต้นกันแม่
นั่งอยู่เตียงหันแดดฮ้อน
ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนดีเลยตอนนี้ โอ้เอา
จะโฟกัสคุณแม่หรือแม่
หรือแม่คุณแม่
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
มาชมคุณแม่ดีกว่านะทุกคน
โอ้ยเสื้อก็ไม่มีเยอะหรอกเสื้อแขนยาวก็สามสี่ตัวแต่ว่าไม่ได้ใส่คุณแม่รีบไป
ไม่เกงมีตัวเกงทำจริง
กางเกงมีสามสี่ตัว
ย้อนแสงนิดหน่อยเนาะ
คุณแม่มีกางเกงสามสี่ตัว
ค่ะ
สามสิบสี่ตัวเลยเหรอครับ
สามสี่ตัว
สามสี่ตัวจริง
น้องไม่เอียงล่ะหัน
ๆนี่หน่อไม้ไผ่บ้านของบ้านเรานี่แหละค่ะ
แม่ล่ะ
เอาอยู่ห้วย
ไม้ไผ่บ้านเขาเรียกหน่อไม้ไผ่บ้านตัวนี้
แบ๊แบ๊แบ๊อืม
ตัวนี้เขาเรียกหน่อไม้ป่าค่ะหน่อไม้ป่า
ก็เหรอ
ค่ะ
ไม่เริ่ม
ลงภาษาโซ่
ไม่
คุณคุณแม่ไปนานไหมครับนี่กว่าจะได้แค่นี้ครับ
นั่น
ไปแต่เช้าคุณบอก
ไปตั้งแต่มาแต่ส่งลูกเจ็ดโมง
คุณแม่
ก็รีบไปเลย
นี่เรามาถึงเราเจอสิ่งนี้
ค่ะคุณแม่นี่แหละเขียนไว้ อยากให้เขารู้
ดีมากเลย อยากจะบอกว่าดีมาก
ค่ะ
ก็ตอนเมื่อกี้เกือบได้พังบ้านไปหาคุณแม่แล้วว่าคุณแม่ไม่ออกมาหาเราเลยใช่มาเห็นจดหมายตอนที่พังเสร็จแล้ว
เหรอ
ใช่
ทำไมไม่ดูบ้าง
มีตายเลย
ใช่
ทำไมไม่ดูก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ยอกยอกยอก
เป็นมุ้งมุ้งดีป่ะมุ้งไม่ใช่ดีป่ะมุ้ง
เป็นไง เอ้าไม่ได้ไปดูเหรอ
ยังแต่กล้าไปเนาะ
ไปพังบ้านแม่ก็เชื่อ
ไม่เนียนเลย
จริง
เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปขออนุญาตบุกบ้านคุณแม่เนาะดูมุ้งใหม่หน่อยเป็นยังไงบ้าง
คุยกันเรื่องหน่อไม้ก่อนเนาะ
ครับผม
ขออนุญาตสอบถาม คุณแม่ไปหาหน่อไม้มาเนื่องด้วยมีออเดอร์หรือเปล่า
มีออเดอร์ที่เขาสั่งวันนั้นไง
อ๋อที่ว่าสองวันแล้วเอามาให้
ผมแม่คนนู้นครับ
เมียเมียแม่เมีย
เอาอีกแล้วแม่อีกแล้วงงอีกแล้ว
โอ้แม่หันนิดเลย
เออแม่เรียก เขาลงทางบ่อยกับตันเขาลงบ่อย
คือว่าเขาสั่งไว้ก็เลยไปหามาต้มไว้พรุ่งนี้จะได้ส่ง
คือ
แม่อีกแล้ว
เขา
อ๋อเหรอ
ก็คือเขาสั่งเนี่ยพรุ่งนี้
ค่ะ ยังขาดหอยทีนี้
อืม
พรุ่งนี้เขาสั่งให้ไปส่งหน่อไม้
ค่ะ
กี่บาท
ก็เหมือนเดิม
หนึ่งร้อยบาท
ประมาณร้อยอย่าให้ขาดร้อยคุณแม่ว่านะ
หนึ่งร้อยบาทนี่คือรวมทั้งหอยด้วยใช่ไหม
ค่ะรวมทั้งหอยต้องรอหอยก่อนตอนแรงก็จะไปก้าน
อันนี้ไม่ใช่ว่าร้อยหนึ่งนะ
หนุ่มหอยด้วย
เมื่อคืนนี้พ่อติด
เอาหอยอีกสามถุง
ติดไปงานศพ
เขาถึงจะให้ร้อยหนึ่ง
งานศพญาติที่บ้านหนองหอยนะคะ
ไป
ก็เลยไม่ได้ไปก้านหอยก็เลย
เมื่อคืนญาติเสียอยู่บ้านน้องหอยก็เลยไม่ได้ก้านหอย
เว้นไปก่อน ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไปหนองหอย
ค่ะไปหนองหอย
เพราะเพราะว่าญาติเสียที่น้องหอย
ก็เลยไม่ได้ก้านหอย
เลยไม่ได้ก้านหอย
โอ
เออ
นี่แม่หอยนี่
้
ค่ะ
ลูกค้าก็เลยรอหอย
ลูกค้ารอหอยนี่
โอ้
ตรงนี้
มันมีไหมครับแม่
น้ำมันลึกแม่งมไม่ได้หรอก
เออ
น้ำมันลึก
อ๋อน้ำลึก
แล้วก็อีกอย่างก็ปิงก็เยอะ
น้ำลึก ปิงเยอะ
ถ้าแม่ลงตรงนี้แม่ต้องใส่ถุงเท้า
ปอนกลัวปิงปอนปิงกลัวป่ะ
ยาวเลย
นะ
กลัวปิงป่ะ
มือนี่ก็
อันนี้หน่อไม้นี่ถ้าตี
ว่า
โอ้
เป็นเงินประมาณกี่บาทครับแม่
หน่อไม้นี่คงได้เยอะแต่ไม่รู้ได้กี่ถุง
ทำเป็นถุงถุงละยี่สิบ
ทำเป็นถุง
ค่ะ
ถุงละแท่งอะได้ร้อยถุง
อันนี้ประมาณกี่ถุงนะครับโดยประมาณทั่วไปสี่ห้าถุงเนาะถุงละยี่สิบบาท
อาจจะได้ จะได้สี่ห้าถุงแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาก ตามที่เราต้องการหรือเปล่า
อืม
ตามที่เราเรามี
เขา
เพราะว่า
หรือเปล่า
อืม
คนที่เขารับเขาก็หน่อไม้เขาอาจจะเหลือ
อืม
รอดูก่อน
อืม
รอเซ็กดูเขาอีกว่าจะเอาหน่อไม้เพิ่ม
เช็ค
เช็ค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 
อีกไหม
เช็คแม่ไม่ใช่เช็ค
ค่ะ
รอเซ็กกันดู
โอ้ยก็เว้าลาวเนาะเขาคนลาวเขาก็ออกซอเสือซอสร้างเนาะ
ค่ะแม่ขอโทษ ขอโทษจริงๆนะคะ
ก่อน
กันมาหลายทีละ
ก็อย่าไปคิดมาก
โอ้ยไอ้ปอน
โอ้ยมันไม่มีสาระสักทีนะคิด
ปากกาหน่อย
ไม่ใช่เรา
ไอ้ปอนมันสนใจว่า
แต่แม่ก็เขียนได้อ่านออกนะแต่ว่า
เออเออ เออ
อาจจะพูดพูดผิดๆหน่อย
เออไม่เป็นไรธรรมชาติของเราเป็นแนวนี้
ค่ะ ค่ะภาษาบ้านเรา
ใช่ใช่
เราไม่
เขาบอกว่าภาษาพนทองเนี่ยคือพูดกะเลอกะลา
อืม
ก็คนพนทองแท้เนาะ
อืม
ถ้าคนคนทองปลอมแล้วแม่เป็นยังไง
แบบพี่เบาเลยนะ
ป้อนป้อนป้อนมาป้อนป้อน ป้อน
นี่คุณคุณทองปลอม
พูดไม่ไม่ได้สละเลยนะนั่นนั่นนั่น
อ่า
อ่าแล้วคุณแม่กินข้าวเช้ายังครับ
ให้บ่าวช่วยอยู่คนเดียว
กินแล้วค่ะกินแต่เช้า
กินข้าวกับอะไรคุณแม่
กินข้าวกับปิ้งปลากับคุณพ่อแกงปลานะคะ
อืม
อ๋อวันนี้คุณพ่อไปทำงานเนาะ
อืม
ไปทำงานแต่เช้า คุณแม่จะไปส่งก่อนพ่อส่งลูกสาวไปโรงเรียนส่งฟ้าใส
คือ คือผมชอบเนี่ยนะพี่
ส่วนพ่อก็ตามไปทีหลัง
ผมชอบคือสู้สู้ชีวิตไงสู้ชีวิต
คือว่าค่ำมาถึงจะพอกัน
พอพบกันพบกัน
คุณแม่ขอโทษนะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาพูดหมด
ปอน อย่าอย่าหัวเราะแม่
พูดผิดถูกไม่รู้ว่าเหนื่อยมันจะ
แม่ไม่ค่อยได้พูดภาษาไทย
จะได้มาอยู่รวมกันเนาะ
ขาดไหมหรือเปล่า
ทีนี้ก็
ค่ะ
ไอ้ปอน
ว่า
ก็จ้าง
ค่ะก็คือ
จ้างไปหัวเรา
ไปใครไปมัน
ทำแบบ
โอ้ย
ทำมือถูกใจมากทำนะ
ไม่ค่อยได้พบกันนะคะไม่รู้
อ๋อ
เอา
ปลอมพระเอกละ
อืม
อยู่คนเดียวไม่พอยังมาบังเพื่อนอีก
เออ เออ นั่นเลย นั่นเลย
คือคือคือไม่ค่อยได้พอกันไม่ใช่
เออเอา
เออ
คือไม่ได้พบกัน
ไม่ผมชอบที่ชอบคือเขาสู้ชีวิตเขาสู้เขาเขาไม
โอ้หมาดูหมาดูหล่อดของเฮาเลยสุดยอดเลย
งอมืองอเท้าไง
ค่ำๆมาถึงจะพอกัน
เออ สู้ชีวิตนะ
ค่ะ
อะไร
ไม่ใช่ในหัวเซยหมาดูหลอดเฮาเซย
ดีเลยแหละมาดูเลยกี้
ไอ้ตู่ไอ้ตู่
เออ
โอ้ยตายแล้ว
คลิปนี้ชนะแล้ว
แม่ก็กลับมาจากไป
มันขุดหลอดของเราตายแล้ว แก้วไม่เป็นไรเอาออกก็ได้ยก
โอ้ใส่รองเท้าใหม่เลย
ไม่
เอาแก้วแบบนี้ไว้ด้านล่างนะหมาไปดูดนะ
ผมชอบแบบไม่รู้เรื่องผมชอบมากเลย
เอาแบบธรรมชาติ
ดูดปากเดียวกันเลย
ธรรมชาติ
ไอ้ไอ้กีให้มาดูมาเถอะอย่าไปอะไร
คลิปนี้ก็ไม่รู้ เอฟ ซี ฟังรู้เรื่องกันหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเราทำทำเนาะ
เราก็ธรรมดาเนาะเราแบบนี้เลยแหละเราชอบไป
หัวเราะ
ผมเราสงสาร เอฟ ซี ดูคลิปนี้เหลือเกิน
ธรรมชาติ
ไม่รู้ไม่รู้
ไปนะสนุกสนานกัน
สาระมันอยู่ตรงไหน
โอ้ยกรอกน้ำก่อน
เราทางการมากเกินไป
คนกะสิไปแกะน้ำไม้แล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยอีกต่อไปแม่ก็จะไม่ได้อยู่เฉยนะคือแกะแล้วก็ไปนึ่ง
อยู่เฉยอยู่เฉย
เฉย
ขออนุญาต
เอาไอ้ปอนอีกแล้ว
อันนี้คือรอยไฟไหม้นะคะ
ไฟไหม้
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้
ไอ้ปอนไอ้ปอนเอาไอ้ปอน
ไปหาหน่อไม้ไง
ขออนุญาต
ค่ะคือว่า
ขออนุญาตจับคุณแม่
ค่ะที่ที่มัน
ผม ว่าไปหาหน่อไม้หรือว่าไปก่อไฟ
ที่มันไฟไหม้บอก
แม่นี่มือมาดิ
ที่ไฟไหม้นะคะ
มือคุณแม่มาดิ
แม่ลวงเข้าไป
เอาเอา
แม่ลวงเข้าไป มันก็ดำแบบนี้ถ้าใส่เสื้อแขนยาวก็จะไม่ดำแบบนี้นะพอดีไม่ได้เอาไป
ฮาดีนะทุกท่าน
เช้ามันไม่ร้อน
สนุกสนาน
ขำไม่หยุดเลยนะ
ผมก็นึกว่าแม่ไปจกทาน
ตัดที่หนักนี่
พอเลยอย่าเล่น
ไปให้แม่เก่งมาไป
ขออนุญาตชื่นชมคุณแม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับน้ำแข็งแล้วก็ขอบคุณสำหรับแก้วน้ำ
อืม
ค่ะด้านนี้ด้านหน่อย
เราเราคุณแม่เพื่อนก็ไม่มีอยู่แล้วเนาะไม่น่าไอ้นี่เลย
บทบทบทต้องลำบากเพราะเป็นอย่าง
ค่ะ
เออขอบคุณมากมาก
ครับ
ว่าผมชอบสู้ชีวิตกับสู้ชีวิตไง
ใช่สู้สู้สู้ชีวิต
สู้สู้
ไม่ใช่เงินได้มาเมื่อวานไปซื้อแก้วน้ำซื้อน้ำแข็งนี่บอกนะ
ก็ซื้อก็ไม่ใช่นะเออก็
คือว่าเงินตอนที่เขาช่วยห้าร้อยนะคะ
เออก็ซื้อแล้ว
ค่ะ
ใจใจเล็กน้อยก็
เป็นครอบครัวที่สู้ชีวิตมากๆเนาะ
ใช่ผมชอบสู้ชีวิตทั้งทั้งปัวปัวก็ไปทำงานเนาะรับจ้าง
ทำงานใช่
อืมดีมากเลยนะครับ
โอเคครับผม
ครับผม
ครับผม
นั่นแหละครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ